ใจเลย
พี่ตู่ว่าไงครับ
จะรับไม่รับถ้าไม่รับก็นั่งถ้ารับก็ลุกแค่นั้นเองครับ
ก็จะทำหน้าที่นะคะเป็นตัวแทนนะคะเป็นประสานงานกับ อบตนะคะ เกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะคะที่ สมาชิกในหมู่บ้านร้องเรียนมาหรือว่าแจ้งเข้ามา ก็จะทำเท่าที่จะทำได้ ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายแล้วก็ จะใช้เงินค่าส่วนกลางที่สมาชิก หมู่บ้านแม่ป่าเมืองทองหนึ่งสอง ที่จ่ายเข้ามานะคะใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดถ้าสมาชิกท่านใดนะคะ มีปัญหาต่างๆนะคะเราสามารถแก้ไขได้ก็ จะ คณะกรรมการ แล้วก็สมาชิกจะช่วยกันในจิตอาสานะคะในการทำงานในครั้งนี้ไม่มีเงินเดือนนะคะแต่จะทำด้วยใจนะคะเพื่อให้หมู่บ้านของเราพัฒนาแล้วก็เจริญขึ้นไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณพี่อ้อยนะครับที่วาสนาตุทาโนนะครับท่านประธานหมู่บ้านคนต่อไปนะครับ
อ่ะผมก็จะลงนะก็สิ่งใดที่ผมพูดในไลน์หรือพูดอะไรผิดไปตอนนั้นมันก็เป็น กรรมเป็นประธานเนาะก็เป็นหน้าที่ของผมไป ผมก็ขอโทษทุกคนที่พูดอะไรผิดหูผิดตาผิดอะไรไปก็วันนี้ก็จะเป็นสมาชิกของหมู่บ้านให้ปาก โดยขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณด้วยครับ
ครับก็ ขอขอบคุณท่านประธาน
สวัสดีอีกครั้งนะครับผมเสน่ห์กระต่ายเพชรครับสมาชิกสภานะครับในนามตัวแทนของท่านนายกหนึ่งนะครับสุวิทย์อภัยวงศ์ครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องอ้อยนะครับหรือวาสนา ตุทาโนนะครับใช่ไหม ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับเพราะว่า เห็นมาตลอดนะครับว่าช่วยประสานงานแล้วก็ทำงานในหมู่บ้านค่อนข้างจะเยอะนะครับ ไม่ว่าเป็นหลายกลุ่มของกลุ่มสตรีครับก็เป็นคณะกรรมการครับทำงานก็ผลักดันหลายๆด้านนะครับว่าของในหมู่บ้านนะครับก็ไปเสนอเกือบทุกครั้งนะครับก็ชุดกรรมการชุดแล้วก็ก็ก็ดีครับดีก็ ก็ขอให้ ทำงานโดย ประสบความสำเร็จทุกด้านนะครับเป็นการเชื่อมั่นของพี่น้อง หมู่บ้านห้วยปากหนึ่งสองนะครับโดยเฉพาะประธานนะครับแสดงความยินดีอีกครั้งครับแล้วก็ใครที่จะจิตอาสามาช่วย กันในหมู่บ้านนะครับผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับช่วยกันนะครับเพราะหมู่บ้านเป็นของเรานะครับ แล้วก็สิ่งดีๆของหมู่บ้านนี้ก็อยู่ที่เราเหมือนกันนะครับไปเสนอก็อบตนะครับจะทำอะไรก็แล้ว แต่นะครับทำโครงการเข้าไปนะครับ เพราะว่าทางอบตเรามี งบนะครับ ซึ่งเราก็จะมาช่วยชาวบ้านนะครับ โดยท่านนายกหนึ่งก็เล็งเห็น ความสำคัญของทุกหมู่บ้านนะครับ ก็อยากจะให้มีคณะกรรมการแล้วก็ประธานหมู่บ้านนะครับ ที่สามารถ เชื่อมความ สัมพันธ์กันได้ แล้วก็ติดต่อกันได้ทุกทุกๆด้านนะครับ ก็ในนามของตัวแทนของอบตแล้วกันนะครับ ต้อง ขอบคุณอีกครั้งนะครับนะครับขอบคุณครับ
ครับก็ขอบคุณพี่เสน่ห์กระต่ายเพชรนะครับสมาชิกอบตหมู่สามที่เป็นพยานแล้วก็ปิดการประชุมในการเลือกตั้งนะครับ ประธานหมู่บ้านห้วยปังสองตอนนี้ณเวลานี้นะครับขอขอบคุณครับ